เอาละครับก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของหมอโอ๊ตนะครับวันนี้ก็อยู่กันกับช่วงเมื่อฉันไม่มีคอมอีกแล้วนะครับ part ที่3นะครับวันนี้ก็มีสาระสักหน่อยละกันนะนานๆทีจะไม่มีเกมเล่นนะครับ ตามหัวข้อของเรานะครับเราจะมาพูด ถึงทฤษฎีหนึ่งที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเอง นะครับก็คือเมื่อมนุษย์เราได้รับข่าวร้าย หรือว่าได้รับเรื่องสะเทือนใจอะไรแรงๆสักอย่างหนึ่ง เราจะจัดการกับ เรื่องเหล่านั้นยังไง นะครับก็มันมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะครับชื่อว่า Kubler-Ross Model นะครับชื่อช่างมันเถอะเอาเป็นว่าคนคิดก็คือชื่ออลิซาเบธนะ Kubler-Ross นะครับก็ เขาเจอเหตุการณ์ประมาณว่าเสียคนรักนะครับเสียสามีนั่นแหละแล้วก็มีพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกมาแล้วเขาก็เลยค้นพบว่าอ๋อมนุษย์คนเรานะครับมีวิธีการจัดการกับเรื่องร้ายๆที่เข้ามาเนี่ยยังไง5 stage นะครับหรือว่า5ลำดับที่มนุษย์เราเนี่ยจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ก็คืออันดับแรกนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า denial ภาษาไทยก็คือแปลว่าการปฏิเสธ ปฏิเสธที่นี้คือปฏิเสธยังไง หมายความว่าเราจะไม่ยอมรับครับไม่ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเช่น ฉันเป็นมะเร็ง สามีฉันตาย สูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เราจะปฏิเสธทุกอย่างครับว่าไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่เกิดขึ้นมันต้องเป็นความฝันแน่ๆนะครับแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราพยายามปฏิเสธตัวเองเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงนั้นได้ จะเริ่มเข้าสู่ stage ที่2หรือมีชื่อเรียกว่า anger หรือภาวะโกรธเคืองไม่ใช่โกรธเคืองสิก็โกรธนั่นแหละครับโกรธยังไง เราจะเริ่มโทษสิ่งรอบๆตัวเรา โทษสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น เช่น ถ้า คนนั้นไม่ทำอย่างนั้นเหตุการณ์นี้ก็คงไม่เกิดขึ้น หรือโกรธประมาณว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไรทำไมต้องมาเกิดกับฉัน หรือโกรธว่าเนี่ยถ้าเกิดในอดีตกาลนะ สามีไม่ให้ฉันกินนู่นกินนี่ฉันก็คงไม่เป็นมะเร็ง เห็นไหมครับเขาจะมีความโกรธแล้วเขาก็จะพล่านไปทั่ว นะครับเพื่อตอบสนองกับ เหตุการณ์ที่เขาได้เจอ จนถึงจุดหนึ่งที่เขา โกรธมากๆแล้วก็ค้นพบว่าความจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ สูญเสียคนรักหรือว่าตัวเองเป็นมะเร็งหรืออะไรก็ตามนะครับก็จะเข้าสู่ stage ที่3หรือขั้นที่3ก็คือ bargaining หรือแปลว่าขั้นตอนต่อรอง นะครับเช่น สมมุติรู้ละเป็นมะเร็งเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้จะเริ่มมีการต่อรองว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไปเข้าวัดเข้าวาเสกน้ำมนต์ฉันจะหายจากอันนี้ไหมคะ หรือเป็นการต่อรองกับตัวเองในใจนะครับอาจจะไม่ใช่แบบเป็นการต่อรองจริงๆเช่น ถ้าเกิดวันนั้นฉัน มาเร็วกว่านี้ เขาก็คงไม่ตาย หรือประมาณว่าถ้าฉันทำแบบนี้กับเขา เขาก็คงจะยังอยู่กับฉันใช่ไหม เรื่องนี้ก็คือประมาณว่าแบบคนรักทิ้งกันอะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มมีการต่อรองกันเกิดขึ้น จนต่อรองไปต่อรองมาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้อีก ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่4 ขั้นตอนนี้จะมีชื่อว่า depression หรือซึมเศร้านั่นเองครับ นะเขาก็จะเริ่ม เศร้าเสียใจกับความจริงที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็มันจะคล้ายๆคนเป็นโรคซึมเศร้านั่นแหละนะ ทุกอย่างจะดูแบบหม่นหมองเศร้าซึมข้าวไม่อยากกินนะครับ น้ำหนักก็จะลดลงดูซูบผอมซีดเซียว ชีวิตนี้เหมือนไม่มีความสุขเลย ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่ง ความเศร้านั้น ค่อยๆ ทำให้จิตใจเขาเนี่ย รับสภาพได้ นะครับว่าอ่ะสุดท้ายมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่5ครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า acceptable ที่แปลว่าการยอมรับ นะครับ เราก็จะเริ่มยอมรับและปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ เช่นบางคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย เขาก็โอเค ฉันเป็นมะเร็ง แล้วฉันควรทำยังไงดีล่ะ ฉันก็ ทุกคนเกิดมาก็คงต้องตาย ดังนั้นฉันจะทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ อาจจะไปทำประโยชน์ ทำนู่นทำนี่ ดูแลสุขภาพตัวเอง เท่าที่จะพอดูแลได้ นะ แล้วก็อยู่ร่วมกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นและแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์เราเมื่อเจอเหตุการณ์อะไรรุนแรง หรือว่าเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจแรงๆมากๆนะครับ ก็จะมีการปรับตัวตามที่บอกไป 5 ขั้นตอนนั่นเอง เห็นไหมหุ้ยนานๆทีจะมาพูดสาระก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปอื่นๆได้นะครับ ถ้าเกิดคิดถึงกันเนี่ยของเก่าๆเนี่ยเต็มเลยนะ ไปนั่งดูกันจนตาแฉะได้นะ แล้วก็ <sighs> คอมก็ไม่มีนะครับ เน็ตก็ใกล้จะหมด ดังนั้น ไปดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย